มีใครกำลังคิดถึงคุณหนักมากเวลานี้ เขาคนนั้นเป็นใครทำไมเขาคิดถึงคุณหนักมาก ใครกัน วันนี้เราดูพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม มีใครกันคิดถึงคุณเวลานี้ เขาเป็นใคร เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม ใครกันคิดถึงคุณมากๆเวลานี้ 5 ใบนะ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม มีใครคิดถึงคุณมากเวลานี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ใต้สำรับ คนเก่าๆคุณเอง คนคนนี้ คน ที่มีความรู้สึกดีกับคุณ คนคนนี้อายุน้อยกว่าคุณ หรือคุณอายุน้อยกว่าเขาสามารถสลับกันได้นะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิก เขาคิดถึงคุณมากๆ คนคนนี้ คนเก่าๆของคุณนั่นเอง เขาคิดถึงคุณมากนะ ชาวธาตุน้ำ เขารู้สึกดีกับคุณด้วย The Death ที่ผ่านมาคุณสองคนเคยมีการตัดจบ เคยมีการไม่เข้าใจกันมาก่อน เคยมีการเดินออกจากกันมาก่อน แต่ณเวลานี้ คุณสองคนมีการ พูดคุยกัน เข้าใจกัน เขา รู้สึกดีกับคุณ คนคนนี้เวลานี้ แต่ที่ผ่านมาคุณสองคนมีความ ไม่เข้าใจกัน เปรียบเสมือนมีการตัดจบจากกัน แต่ณเวลาอันยาวนานคุณสองคนได้มีความรู้สึกดีต่อกัน เขาคิดถึงคุณเวลานี้ The High Priestess คุณคนที่สวย คุณคนที่มีออร่า คุณคนที่อยู่ได้ตัวเอง นี่คือตัวตนของคุณ The High Priestess บางครั้งบางเวลาคนนี้ของคุณมีความคิดสองจิตสองใจ มีความคิดวนไปวนมา เป็นบางครั้งคนคนนี้ชาวธาตุดินประสบกันมังกร <coughs> Judgment ทุกสิ่งทุกอย่างเบื้องบนตัดสิน คุณสองคนต้องเป็นเนื้อคู่กัน คุณสองคนต้องได้วนมาเจอกัน คุณสองคนต้องกลับมาได้อยู่ร่วมกันอย่างแน่นอน Judgment พลังงานของไพ่ อดีตชาติ พลังงานไพ่ของเบื้องบน เรามาขยายไพ่กันนะ คนคนนี้ของคุณที่ผ่านมาเดินออกจากคุณไป หันหลังให้คุณไปด้วยที่ไม่มีเยื่อใย คนคนนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คนคนนี้ของคุณเป็นคนทางไกล ต่างถิ่นต่างบ้านต่างเมือง หรือบางคู่บางท่านต่างภาษา Emperor เป็นคนทางไกล The Moon เขาคิดเยอะ เขาคิดมาก เขากังวลมากมายเกี่ยวกับคุณ คนคนนี้ เขาคิดมากมาก คนคนนี้ The Moon The Fool คนนี้เป็นคนที่สบายๆ ไม่คิดมาก ไม่คิดเยอะ คือตัวตนของเขา คนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลคนนี้ของคุณเป็นคนค่อนข้างมีโก้นะ มีโก้มากๆ คนคนนี้ของคุณ ชาวธาตุลม บางครั้งบางเวลาเขาอยากอยู่กับตัวเอง คนคนนี้มีการส่องคุณ เขาคิดถึงคุณ เขาส่องคุณทางโซเชียล คนคนนี้ The Hermit เขาคิดถึงคุณมาก เขาไม่เคยลืมคุณนะคนคนนี้ คนเก่าๆของคุณ เขาไม่เคยลืมคุณ เขาคิดถึงคุณมากมายเวลานี้ เขาคิดถึงคุณมากจริงๆ คนเก่าๆของคุณนั่นเอง เขามีความคิดถึงคุณมากนะ คนคนนี้ของคุณ